เว้ย ต่อคลิป2เวลาไม่กินข้าวนี่ไม่อยากจะโทร แฟนโทรมา จุนค่ะ สบอนี่ เอาอีกไหม จะหมดแล้วเอาให้มันหมดรถ รอยรถล้มฝั่งนี้ จาง แต่ว่า <coughs> รอยแผลเป็น ที่มันนูนๆอย่างนี้ไม่หายเดี๋ยวจ้ะ เราต้องใช้เวลา ครีมนิ้วไม่ใช่ว่า เป็นเลเซอร์ดิ ทาไปปุ๊บแผลเป็นยุบ ขนาดครีมที่เขาว่ายี่ห้อดังๆลดแผลเป็นเขาก็ยัง ลดได้ไม่หลายบอก ลืมกินแหนมเจ้าของว้าว อุตส่าห์แกะ หัวหอมกับน้ำปูนี่เข้ากันเข้ากัน อยู่จะไม่เอาเข้าโปรแกรมตัดต่อเลยจ้ะ จะลงไป2คลิปเอาเนาะ อิ่ม ปาปริกามันเผ็ด ไปแล้วเด้อจ้ะ อิ่มแล้ว 4 โมง วันนี้หนูกินข้าวไว 4 โมงเอง ปกติ 5 โมงเที่ยง เดี๋ยววันไหนมีเรื่องมาคุย มาเล่า มาเมาส์ อาจจะมาเมาส์ให้ฟังได้จ้ะ ไปละ เผ็ด เสียบคัก เดี๋ยวนิดนึง น้ำหมดละ ดีนะ นี่เกรงใจนะ ไม่ใส่ตอนปลาร้าด้วยนี่ ใส่แต่น้ำมัน ไปแล้วจ้ะ ผักไม่อึดไม่อยาก กินผักหลายๆ โอ้โห เผ็ด ไม่เผ็ดมันก็ไม่แซ่บ เพราะยังไม่ได้ไปส้มตำนี่ ส้มตำน้ำพริกอะไรเงี้ย เผ็ดเปรี้ยวเค็ม รสชาตินิว เผ็ดเปรี้ยวแนะนำก่อนเลย เค็มค่อยตามมาทีหลัง ไปละจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อ